ทำอะไร
หืม
หืม ทำอะไร
รถไถมันยกหางไม่ขึ้น ไม่รู้เป็นอะไร
ไหนหางมันอยู่ไหน
เนี่ย ดูอะ เล่นเดียวได้ เนี่ยพอสตาร์ทไปแล้วเนี่ย มันยกไม่ขึ้น เนี่ยยกได้แค่นี้แหละ เนี่ย เนี่ย รูปเป็นอะไร ยกได้นิดเดียวเอง เนี่ย เนี่ย ยกแต่ข้างหน้า ยกได้นะ
เบิ้ลเข้าไป
ยกไม่ขึ้นมีใครก็รู้ สาเหตุไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ตัวตรงนี้ก็ไม่หลวมนะ เนี่ย พวกสลักพวกอะไรตรงนี้ มันก็ไม่หลวมนะ รู้บ้างมันเป็นเพราะว่า สาเหตุอะไรทำไมถึงก็ ขับไถดีๆ จะดันดินนะครับดันดินไปข้างหน้านี่แหละ แล้วมันมันมันหล่น ร่วงลงเองอ่ะ คือคือกำลังจะดันดินไปข้างหน้าใช่ไหมดัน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 ไปปุ๊บผ่านหลังก็ร่วงลงเอง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุ อะไรนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่มีความรู้นะครับมีความรู้เรื่อง เรื่องรถไถเนาะ หรือว่าใครเคยเป็น แล้วก็แก้ตรงไหนยังไงนะครับคอมเมนต์ช่วยบอกหน่อยครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เพราะอะไรทำไมถึงยกยกตัวนี้แล้ว แขนหลังไม่ขึ้นนะครับ มันมีชุดอุปกรณ์กลไกตรงไหนไหม หรือว่าเราจะต้องปรับ ตรงนี้หรือเปล่าแต่แกนตัวนี้เนี่ย แกนแกนตัวนี้ก็ ขึ้นปกตินะเนี่ยนี่เนี่ยแกนตัวเนี้ย เนี่ยมันจะมีแกนตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันมันมันขึ้นมันขึ้นคู่กันปกตินะ มันขึ้นคู่กันปกติ แล้วก็ตัวนี้ ตีเดี๋ยวไปทางนู้น ตัวนี้ ก็ผมก็ปรับปรับแล้วนะ เนี่ย เนี่ยปรับแล้วนะ เนี่ย ปรับหมดแล้ว ก็ไม่ได้ นะครับ เนี่ยอันนี้เธอทำไมอันนี้มันแข็งโป๊กงี้วะ เออวะ ฮะ ใช่ตัวนี้มันหักบ่ ปกติตัวนี้จะหมุนได้นะ อืม ปกติมันต้องมันต้องหมุนได้อะ มันหมุนได้ ปกติมันต้องหมุนได้นะ แต่นี่มันหมุนไม่ได้เดี๋ยว แข็งโป๊กเลยอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ปกติมันหมุนได้นะ อืมแข็งโป๊กเลย แต่นี่หมุนได้นี่ เปิดแล้ว แต่ตัวนี้ทำไมหมุนไม่ได้หักหรือเปล่า ปกติมันจะหมุนได้ไง หมุนเปิดหมุนปิดได้ เป็นจากตัวนี้แล้วดูว่าชุดกลไกข้างในมันหักหรือเปล่า นะครับ ใคร พอรู้วิธีหรือว่า แก้ยังไงนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ กรองก็น่าจะเพิ่งเปลี่ยนไป กรอง กรองก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ งง เมื่อวานขับขับแล้วก็คือมันทิ้งลงเองเลยอ่ะ ก็งงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร นะครับ ใครที่ เป็นนะครับก็ บอกหน่อยครับ เพื่อเราจะได้รู้ ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร ขับอยู่ดีๆก็ ร่วงตุบเลย นี่ก็รอรอศูนย์นะครับ แต่ นี่ครับมีน้ำมันเยิ้ม มีน้ำมันเยิ้มตรงนี้ด้วย นี่ครับ แต่มีน้ำมันเยิ้มออกมา เนี่ย ตรงเนี้ย มีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ มีน้ำมันเยิ้มออกมาด้วย น้ำมันไฮดรอลิกก็ น้ำมันน้ำมันน้ำมัน น้ำมันก็มีนะครับ หอมด้วย น้ำมันก็มี ไม่ขาดนะครับน้ำมันก็ไม่ขาด ก็มีอันไหนก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ตรงนี้ นะครับยังไง แล้วก็อีกอย่างนะครับใคร แปลงเบาะรุ่นนี้ มีขาเบาะแปลงอ่ะ ร้านไหนเขาทำบ้างครับ นี่ครับผมจะเอาเบาะเบาะเบาะรถ นี้ใส่ครับที่เสียบอลนะครับวัยรุ่นพันล้าน ให้มาผมจะแปลงเบาะตัวนี้ ใส่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใส่ยังไงนะครับ ต้องแปลงตรงไหนบ้าง ต้องแปลงตรงไหนบ้างครับ ก็ใครมี ร้านที่แปลง เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับเบาะ เอาเบาะซิ่งมาใส่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ใครมีความรู้หรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ช่วยบอกหน่อยครับว่ามันเกิดสาเหตุอะไร ผมอยากรู้สาเหตุนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับว่าทำไมถึงมัน เอ่อไม่ขึ้นนะครับมันไม่ขึ้น เมื่อวานจะเสร็จงานอยู่แล้ว นะครับจะเสร็จงานอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาแล้วกันสวัสดีครับ